สวัสดียามบ่ายครับทุกคนวันนี้พา หลานมาตกปลาด้วย นี่พาน้องมาร์คมา ตกปลากระทิงกันวันนี้ ก็บรรยากาศ หลังเขื่อน อ่างเก็บน้ำอะเป็นที่เก็บน้ำธรรมดามาถึงก็เป็นเขื่อนเนาะ ก็ ตรงนี้เคยมาตกปลากระทิงกันอยู่ ก็วันนี้น้ำเยอะละ เราทดสอบดูว่า จะเป็นยังไงบ้าง คอยติดตามดูนะครับว่าจะได้มีผลงานให้ดูไหมวันนี้ อ่าเดี๋ยวไว้ ปลากินแล้วจะเริ่ม ถ่ายให้ดูนะครับ เอา เอาเลยเอาเลยหมุนหมุน มาแล้วครับหนึ่งตัว น้องมาร์คเป็นผู้พิชิต กระทิงตัวแรกวันนี้ แต่ตัวไม่ใหญ่ อ่ากระทิงตัวแรกมาแล้วนี่ฝีมือ <laughs> เด็กชายมาร์ค ฝีมือล้วนๆครับกระทิง ตัวแรกแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไป ตัวที่สองครับ เด็กชายมาร์คเอาอีกแล้วตัวที่สอง โน่นมาแล้วปลากระทิง ลุยน้ำเอาสาวขึ้นมาแล้ว นี่ตัวที่สอง อ่าตัวที่สองแล้ว เป็นไง หลานผมเก่งไหม <laughs> ฝึกมากับมือ แล้ว อ่าตัวที่สอง นี่ตัวที่สองแล้ว แม่กำลังใส่เหยื่ออีกตัวเลย วันนี้เอาตัวที่สอง นี่แหละปลากระทิง แต่ลูกมันตัวยังไม่ใหญ่ <laughs> กำลังพอต้มโครง พอได้อยู่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับ <laughs> นี่ถ่ายมาหาตาด้วย ครับครับมาแล้วตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ อ่าตัวนี้ใหญ่หน่อย ตัวที่สาม ผลงานครับวันนี้สามตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ เห็นไหมเห็นไหมคันเบ็ดรูปรูปละ เดี๋ยวดูนะจะได้ไหม กินเบามาก อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ เอามาร์กมาถ่ายหน่อยเร็ว ถ่ายหน่อยถ่ายตาหน่อยเร็วนะตาถ่ายอยู่ อยู่อยู่ ตัวไม่ใหญ่ ตัวที่สี่ครับผม ตัวที่สี่มาแล้ว
เมื่อกี้หนูกำลังจะวัดเลย
อ่าตัวที่สี่ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ต้องอยู่พอดีเลย เฮ้ยตัวที่ห้ามาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวดูตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตัวนี้กำลังดึง กินแล้วด้วย เอ้ยอยู่เปล่า อยู่ไหม <laughs> โอ้ไม่อยู่ครับโอ้โหท้าไปหน่อย โอ้เสียดาย ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาตัวหนึ่งโอ้ยไม่อยู่ไม่ทัน โอ้เดี๋ยวว่ากันใหม่ ไปยืนเขาเนี่ยยืนยืนตรงเขาถ่าย
อุ้ยตัวใหญ่
เอาตัวที่ห้ามาแล้วครับผม ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้าแล้ว โอเคตัดเดียวเอาอีกตัวแล้วครับตัวที่หก สำหรับน้องมาร์คมาแล้วโน่นเห็นไหมท่าน กำลังอยู่ข้างล่างตัวนี้ตัวที่หกแล้ว อ่าวันนี้ได้หกตัวแล้วสำหรับน้องมาร์คสามตัวแล้วนำเราเป็นหนึ่ง เอาตามมาเรื่อยๆดูผลงานนะครับไปเรื่อยๆ
คนสู้ชีวิต
ตอนนี้เริ่มต่ออีกแล้วครับ
อดีตไม่สวยหรอกน้อง
ก็เริ่มต่ออีกแล้ว
วันวานเมื่อหันไปมองซากความหม่นมองเรียงรายตามหา
อ้าวเดี๋ยวผมปลด ปลดให้ น้องมาร์คก่อนเนาะ อ๋อนี่ตัวกำลังดีเลยดิ้นกันแล้วก็ได้
กลัวน้องตำหนิ
ทันแล้ว
ยืนอยู่ก็แล้วหันมองมองมาที่
คนมี อดีตพังๆจึงขอเปิดใจให้ฟัง
หันมา อ้าวตัวที่เจ็ดครับผม
ก่อนปลูกความหวังครั้งใหม่
มาแล้ว ตัวที่เจ็ด
เคยจีบใครไว้
วันนี้
ก็กลายเป็นฝ่ายโดนทิ้ง
อ่าขออนุญาตปลดก่อน ตากำลังกินดี
เสาะหาหนึ่งใจรักจริงก็เที่ยวถูกทิ้งใจดำทำ
นี่เรื่อยๆแล้วครับตอนนี้มาเรื่อยๆ เอาดูดิตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยววันนี้น้องมาร์คเป็นพระเอกเลยครับ สี่ห้าตัวแล้วตอนนี้สำหรับน้องมาร์ค ปลากระทิงนะครับ โอ้ปลดแทบไม่ทันครับวันนี้ ฝีมือจริงๆ นี่ฝีมือเขาจริงๆเลย <laughs> สี่ห้าตัวแล้ววันนี้ เอาขออนุญาตปลดก่อน <laughs> นี่ดูดิ ฝีมือ เห็นไหมเดี๋ยวจะหาว่าโม้ไม่ได้โม้นะครับเต็ม <laughs> ในถัง อ้าวลูกปลากระทิงครับ ลูกกระทิงลูกกระทิงวันนี้ลูกกระทิง เอ๊ ได้แล้วครับ ตัวหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆก็ในถังก็หลายตัวแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ดูในถัง นี่ปลากระทิงล้วนๆนะครับ โน่นมาหลานชายเอาอีกตัวแล้ว เรากำลังเอาทางนี้ขึ้น ทางนี้หลานชายเอาขึ้นอีกตัวแล้ว อ้าวไปดู เป็นไง นี่ ตัวที่สวยครับกระทิง กระทิงล้วนๆครับ งานนี้กระทิงล้วนๆ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อน ก็ตอนนี้ผมกับน้องมาร์กก็ เตรียมตัวจะเก็บของกลับกันแล้วนะฮะ ก็ได้ได้พอสมควรแล้วฮะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับสำหรับทริปนี้ที่มาตก ที่ ฝายกั้นน้ำวังลี บ้านวังลีเรานะฮะก็ตรงนี้ก็ เป็นที่ของบ้านเพื่อนสมาชิกกันนะก็ บรรยากาศเป็นสวนยางผลไม้ด้วยนะฮะสำหรับตรงนี้ ก็อยู่ติดริมน้ำเลยบรรยากาศดีมาก อิจฉาเลยเป็นบ้านของน้าแบงค์เขา ก็มีโอกาสคงได้มาตกอีกนะครับตรงนี้ก็ ไว้มีโอกาสคลิปหน้าจะมาใหม่นะครับ วันนี้ขออนุญาตนะฮะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิป ตกปลากระทิง บ้านวังลีคีรีวัน ตรงนี้บ้านวังลีนะครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่รับชม